คิดเร็วระวังอย่ารำคาญคนที่คิดช้า พูดคล่องระวังอย่าหงุดหงิดคนที่พูดตะกุกตะกัก ทำอะไรเก่งระวังอย่าดูหมิ่นคนที่ทำไม่เก่ง ถือศีลระวังอย่าดูแคลนคนทุศีล จิตสงบระวังอย่าประมาทคนฟุ้งซ่าน จะดีได้ ดีจริง ดีนาน ก็เพราะรู้จักดี รู้จักป้องกันความดีของตน ไม่ให้กิเลสเกิดเป็นเงาตามตัวของมัน พระอาจารย์ ชยสาโร
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บุทธังสรณังกัจฉามิ